ภาพน่าดูเหมือนกันนะอันเนี้ยชัดแจ๋วอะ
เดี๋ยวไปดูที่ปั๊ม
ระวังมีคนวิ่งสวนมาผมเจอประจำเลย ตรงเนี้ย
นี่มี scav อยู่ตะเต้วิ่ง บนถนนอะ
ฮะเห็นได้ไงวะผมเนี่ย
เจอปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนอนยิง
ในปั๊มอะในปั๊มอะ หลังรถบรรทุก
อ่า เอ้ยแม่งวิ่งหนีเลยอะไรยิงวะเนี่ย
มียิงมาฝั่งโน้น
กำลังจะยิง scav scav วิ่งหนีเลย
นั่นน่ะไอ้ตรง กระสอบทรายอะ
ฮะ
เห็นปะกระสอบทรายยืนหมุนอยู่อะ
มุมผมไม่เห็นต้องมาดูมุมนี่ scav snipe ยิงเราป่ะ
นั่นนั่นนี่ตรงนี้ตเต้เดินเข้ามาแล้วนะมันเห็นผมแล้ว
โอเคโอเค
เพื่อนเขามี quest นะให้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอีกตัวละอีกตัวมันยืนหลบอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้เต้เต้เขา ยิง scav ไป ในปั๊มอะในปั๊มตัวในปั๊มยิงเหรอ
อ่าโอเค เฮ้ยเฮ้ยคนอยู่คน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 บนทางรถไฟทางรถไฟ
มีไอ้นี่
นี่นี่นี่ไอ้ไอ้ตึกข้างหน้านี่ตึกข้างหน้า
อ่าเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว สองตัวสองตัว ยิงได้ปะผมปืนใกล้อ่ะ
เอ้ยแม่งเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะวิ่งออกขวา
ไม่ทันเลย
อ่าวิ่งวิ่งไปขวาละ
สาม
สามตัวสามตัว
ไอสัตว์ติดหิน โอ้โหผมเล็งกลางหัวเลยแต่มันยิงติดหิน
นั่นนั่นมัน มันยังอยู่นะ ออกขวาละ
โอ้เซ็งชิบหายเลย
โอ้เสียดายนะไม่มีปืนไกล เห็นป่ะน่ะมันยังอยู่อยู่นะ
ตรงไหน
ออกขวาแล้วน่ะกลางลานละ เฮ้ยเสียงเดิน scav ตะเต้ข้างล่าง
scav ไหนวะ
ใต้ตีนน่ะ เข้าไปในตึกน้ำละ
ผมสองคน
นี่ scav อยู่ใต้ตีนเนี่ยมันกำลังเดินขึ้นมาเนี่ย นี่นี่นี่บอกหมวกฟ้าตะเต้ทางซ้าย
โอ้จะเล็งหัวก็ยากเหลือเกิน
เฮ้ยข้างหลัง
เอออีกตัว
ผมผมต้องยิงว่ะ
ยิงเลยก็ได้นะถ้ามันจะยิงอ่ะยิงเลย
โอเค เราเสียดายไม่มีปืนไกลนะ
สกายทำเฟซอะไรเนี่ย
ผม quest ผมอยู่ตึกนั่นแหละตึกที่มันออกมาเมื่อกี้
แป๊บนึงผมดู
ตายยัง scav ตายหมดยัง
ตายแล้วตายแล้ว
มันเข้าไปตึกน้ำแล้วคนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไอ้นี่ scav นี่หว่า
ไปเราโยกเลยก็ได้
ไอ้ห่า
อืมไหน scav ตรงลานเคนอ่ะ
โอ้ ยิงยากจริงว่าเวลามันเดินเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่เหมือน snipe ไว้ปืนกลนะเนาะเวลามันเดินถ้าเป็น snipe โบ๊ะมันโดนเลยเรากะเผื่อ
มันเดินเดินไปลานนั่นแหละ ไปดูซ้ายก็ได้
ไป เดี๋ยวดูก่อนกี่ตัวละ อีกห้าตัว โอเคอีกสี่ตัว มันต้องยิงหัวด้วยไงประเด็นน่ะถ้ายิงตัวไม่ได้งาน
เอาปืนอะไรมาล่ะไอ เค เอ็ม เหรอ
เอ เค เอ็ม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนปืนมา
อืมขี้เกียจ <chuckles> โอ้โหเมื่อกี้ไอ้นั่นน่ะมันยืนเฉยๆแม่งแล้วผมยิงไปมันติดหิน ไอ้ติดหินที่ผมนอนอยู่ เล็งกลางหัวเลยแม่งเซ็งชิบหาย
เสียดายยิงไม่ได้อ่ะปืน มีเสียงทางซ้ายอ่ะ
scav
บอกว่า ไปเข้าข้างในก็ได้
อ๋อเดี๋ยวผมยิง scav snipe แป๊บ
เช็คในตึกนะ
อือฮึ
กำลังเข้าในตึก ประตูปิด
โอ้ยแม่งนอนตรงนี้หมุนไม่ได้ โอเคหมุนได้แล้ว ทางปิดสองร้อย โอ้ยมึงจะเดินไปไหนนั่นเนี่ย
ผมกำลังขึ้นข้างบนนะ
โอ้ยยิงไม่ได้ ช่างหายิงไม่ได้แล้ว อยู่ในตึกใช่ไหม
อยู่ในตึก
โอเคเข้ามา
ผมเข้ามาฝั่งฝั่งไอ้นี่ฉากเขียว
ผม ไขประตูป้องขันประตู
มีปืน ไปพร้อม กำลังลงไป สเต้อยู่ไหน
อยู่ในตรง
อ๋อโอเคใต้ตีนผมใช่ปะ
อ่ะฮะ มันขึ้นให้เก็บของแล้วมีอะไรวะกูไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหน บนโต๊ะไง นั่นนะ
อะไรอ๋อของกระสุนแหม
พร้อมไหม
ไป เดี๋ยวผมนำก็ได้แต่กันมีเฟซอะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวดูไอ้นี่กัน รถตู้รถตู้
ขาดกี่อันนะได้
อันเดียวมั้ง
อ๋อแต่อันเดียวเอาไปก่อนเลย
น่าจะอันเดียว
โอเคตู้รถไฟไม่มีใคร
ซี พี ยู แฟนหน่อย เดี๋ยวสายไฟก่อน
ยังไม่ครบอ่ะ ซี พี ยู แฟน
ยังยังขาดอีกสิบอันน่ะ อันนี้ไงเจอแล้ว
โอ้โห
ตัวแน่นฮะ นี่อะไรบุหรี่ โมโมโร่ วิ่งออกขวานะ
ผมมาถึงตึกแล้ว
อ๋อเข้าตึกไปแล้วใช่ปะ
ยังไม่เข้าแต่มาถึงแล้ว
รู้สึกว่าเราเราออกฝั่งนี้แหละ เอ้ยออกฝั่งนู้นว่ะไม่ใช่ฝั่งนี้
ผมอยู่ในตึก
กำลังวิ่งเข้าตึก
โอ้เฟซ custom ผมก็เยอะผมลืมดูไม่เป็นไรทำเฟซนี้ก่อนเดี๋ยวอย่างอื่นไว้ทีหลังไหนเฟซตะกันตรงไหนไหนลองดูเผื่อเผื่อเผื่อผมมีด้วยอะ
อ่ารถตู้น่ะ รถตู้ทางซ้าย
แล้วเมื่อกี้ขึ้นไปผมก็ไม่ได้ขึ้นตามไปด้วยนะเผื่อมี
อ๋อไอไม่ใช่ของ quest เมื่อกี้ผมแค่เอาของ quest เฉยๆในตาเต้มีป่ะ
อ่าไงเผื่อผมมีอ่านเนี่ยมีเนี่ยขึ้นเนี่ย part สี่
ขึ้นใช่ไหมเอานี่
อ่า
เอาเอาที่ mark ไปบนพื้นบนพื้น
ฮะผมมี mark หรือเปล่าผมไม่ผมอ่ามี mark โอ้โห
ต้อง mark ต้อง mark ต้อง mark
มีกี่อันนะที่ mark ผมไม่ได้เอามาเลย
หมดแล้วเนี่ยมีอันเดียว mark ทีเดียวที่เดียว
เอา mark ที่นี่ทีเดียวใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่
ผมก็ลืมดูเฟซมา น่าจะเฟซเดียวกันหมดอะผมคิดว่านะ
ไม่มีของเนี่ยตาเต้บนพื้น สาย
โอ้หมื่นฝ่าเลยเนี่ย ไปมาเสร็จแล้ว ไอ้เมื่อกี้ขึ้นไปเอาอะไรอะของเฟซอะ
อ๋อไม่ใช่ขึ้นไปฟาร์มเฉยๆแต่ผมเจอไอ้นี่ไง จีโฟน
อ๋อ
ผมเหมือนผมได้ยินเสียงทางขวาวะ ตรงลาน น่าจะ scav ตะเต้
ไม่ใช่ว่าพวกมันยังอยู่นะ เออมีเสียงมีเสียง วิ่งวิ่งวิ่ง คนนี่ ใช่ไหม
ตาย
คนนี่
อ๋อไม่ตาย
ตาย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  ทำไมเหมือนดับเบิลจังวะ
ยังมีอีกตัวหนึ่ง
ไอ้พวกนั้นนั่นแหละมันอยู่ข้างในมันยังไม่ออกมา ระวังนะมันมีสามนะตะกัน ตะกันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ทางข้างหน้าทางซ้ายตะเต้ดักดักขวาไว้ผมดูซ้าย
นะตะกันบุกเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ยังเหลืออีกตัวงั้นน่ะ ทั้งหมดมันสามอ่ะ ผมปาระเบิดเข้าไปนะตะกันอย่าวิ่งเข้าไปนะ
โอเคโอเคผมจะรอผมจะดักประตูหลังนะ ตะเต้ดันหน้าเลย
เดี๋ยวผมเปลี่ยนแม็กแป๊บเปลี่ยนแม็กปืนแป๊บ โอ้มันมืดว่ะตะกัน
อย่างนี้ scav นี่หว่า
อยู่ไหน แม่งเหลืออีกตัวก็ตัวที่ออกมายิง
scav เหมือน scav เข้าไปในตึก
โอ้มีไฟเปิดดูกันด้วยเรา
นี่ scav ผมขอถอยกลับไปโหลดลูกก่อน กระสุนใกล้หมด สเต้อยู่ไหนตอนนี้
อยู่ในตึก
อ๋อสเต้ยังอยู่ในตึกใช่ไหม
ฮะ แต่การยิงตายไปใช่ไหม
อืมยิงตายไปตัวนึง
ตรงไหนอะที่ยิงตาย
แต่ ข้างหลังประตูหลังอันนี้ตาเต้เหยียบเหล็กปะ
อ่าผมผมออกมาข้างนอกมาตรงศพไอ้ตัวแรกที่ตายอะ
เข้าเกียร์ข้างในยัง ตาเต้เข้าเกียร์ข้างในยัง
ยังยังยังผมยังหาไม่เจอ แป๊บหนึ่ง สกันวิ่งป่ะ
ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่ง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ผมผมนอนโหลดกระสุนอยู่ข้างตึกเนี่ยข้างตึกทางไปข้างหลัง
scav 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 โอเค scav ตายแล้ว
โอเค
เฮ้ย
scav scav
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาสกูเจ็บเลย
ระวังนะ ระวังระวัง
มึงจะเดินทำไมเนี่ย scav ไอ้เหี้ยแล้วกูก็ยิงไม่ได้เพราะมึงเดิน มันเดินผมเลยยิงไม่รอด scav โอเค มามึงมากับกูนี่มา scav มา เวน อืม
ถอยปะ
ได้แล้ว ผมต้องผ่าตัดก่อน ขาหัก เอ้ยขาดำขาดำ
ขาหักเลยเหรอ
ขาดำแขนดำ
ผมจะ เข้าเคลียร์ในตึก
หึ
ผมระเบิดเคลียร์ในตึก
ไม่ได้อยู่ข้างนอกใช่ไหม
นี่นี่ผมผมอยู่นี่อยู่ทางเข้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เฮ้ยมีตายตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
มีศพ
เดินเคลียร์เลยตะกันมันมีอยู่ตัวที่ผมยิงอะไม่รู้ตัวเดียวที่ตะกันยิงตายป่ะน่ะ
ไหนวะ
หึ
scav ข้างใน
ไหนอะผมขายตัวเดียวเอง scav เนี่ย
ข้างหลังข้างหลังออกไปประตูหลังแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย นี่คนเนี่ย อันนี้ก็คน
โอ้ยแม่งเอ้ยแดงอีกหก
รีบรักษานะอย่าให้ดำนะอกนะ
<coughs> ขอผ่าตัดหน่อยประกันมีป่ะ
มีมีมี
ผ่าตัดผมหน่อย นี่เอามาเอามาตรงนี้
นี่นี่บนพื้น นี่นี่ข้างหน้า เอาตะเต้เข้าไปข้างใน
ได้ อ่ามันอยู่นี่ผมอยู่นี่
เอานี่บนพื้นบนพื้น
โอเค ผ่าล่อแม่งเลยดูมันจะทำไงอ่ะ น่าจะตายหมดแล้วมั้งน่าจะเป็นตัวที่ตะกันยิงแหละ
ผมไปดูข้างหลังนะ scav ตายแล้วใช่ปะ
ตายแล้วตายแล้ว
เอส เค เอส ว่ะ อืม
เนี่ยมัน drop หลิกไว้อะสลิกอะ ผมเก็บมา
อะไรเนี่ย เอส เค เอส
ดีอะ drop ไว้อย่างนี้เนาะ
สเต้พอ
ขวดมาให้มันก็ได้
เสียง scav ข้างหน้าด้านหน้าด้านหน้า
สามลิตรสองสามลิตรก็ได้
ออกไปอยู่ข้างหน้าเลย
ไหนวะ ไหน เอาละ <laughs>
เสียงมันพูดอยู่เนี่ย
ผมไม่ได้ยินนะเสียงพูด ผมใช้หูฟังอันเนี้ยไม่ถนัดอะงานลายทหารเนี่ย
อยู่แถวข้างหน้านี่แหละผมว่า โอ้ยิงกันจังวะ
ไม่มีอ่ะ อยู่ข้างนอกมีป่ะ
อาจจะอยู่ข้างนอก
ไม่มี
เดี๋ยวแล้วมันพูดอยู่เมื่อกี้
หามั่วเลย หาของเนี่ยฟาร์มก่อน เฮ้ยโอ้โหผมเนี่ยมีบุหรี่อยู่เนี่ย ไอ้ตรงกลางเป็นสีแดงอ่ะได้ยังเอาอยู่ป่ะ
อ่าใช่ตัวนั้นแหละยังเอาครับยังเอา
โอ้ยดอมสองศูนย์หกได้กุญแจดอมสองศูนย์หกมาเก็บ
คนอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
อยู่ชั้นบนชั้นบนบุหรี่อยู่ชั้นบน เฮ้ยเอาไอ้ไอ้แบตครบยังแบต
แบตแบตอาแบตเหรอครบแล้วครบแล้ว
อ่าฮะครบแล้ว ดอมสองสองศูนย์ว่ากุญแจบานเลยผม
เสียงคนยิงที่แถวแถวรถถังอะเมื่อกี้แถวป้ายรถเมล์
เจอ scav แล้ว
เจอแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวผมวิ่ง scav หรือคนผมไม่แน่ใจนะ
ผมอยู่ตรงนี้นะริมน้ำแล้วนะ
โกดังแดงเนี่ยมันเข้าไปในโกดังแดง
อ๋อไม่ scav แล้ว ผมเห็นแสงไฟจากปืนแถวแถวหลังรถถัง
ไหนวะ Scav มึงเดินไปไหนของมึงเนี่ย Scav
เดี๋ยวรอตะเต้ก่อนนะค่อยข้าม
มึง Scav หรือคนเนี่ยอยู่ๆมึงหายไปเลย อ้าว หายว่ะตะการ
หายหายเลยเหรอ
เออ
ข้างหลังดูยังอะโซนหลังอะ
เจอแล้วแม่งเอ้ยเกือบตายโอ้โหดำเลยผม Scav ลูกซองแม่งหลบอยู่ในพุ่มหญ้า ผมหาที่ผ่าเลย
มันยิงกันเสร็จละข้างหน้า
ผมหาที่ผ่า
เดี๋ยวไม่ได้เอามาเหรอที่ผ่า
ผ่าผ่าออกมาผมผ่าแป๊บนึงผมต้องหลบก่อนนะ
โอเค เอาหาที่ผ่าคือหาสถานที่เพื่อจะผ่าใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
<laughs> คิดว่าไม่มีที่ผ่า โดนมันยิงกัน น่าสนุกไป
ไม่อยากไปบวกไหม
เดี๋ยวรอก่อน รอตะเต้พร้อม
ผมอยากทำเฟส <chuckles>
เสียงเอ็ม
อยู่ริมน้ำใช่ไหม
พีไฟ นะใช่ใช่อยู่อยู่ริมน้ำอยู่ อ่าตรง ตู้รถไฟล้ม
โอเค
เสียงตะเต้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ผมฮิวไปด้วยเดินไปด้วยอะ
อ่าวิ่งอยู่ด้านหน้า scav บอกว่าวะ scav หรือคนวะน่ะ คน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 
มาดูสิ
อยู่ทางออกอยู่ทางออก นั่นน่ะสองคนกี่คนวะน่ะ อ่ะเห็นปะ วิ่งอยู่แถวรถถังอ่ะ
เห็นเห็นแต่มันหายไปแล้ว หลบต้นไม้หน่อยนะครับผมจะแบบลองแอบยิงดู หาย หายไปไหน หิวเลือดแป๊บนึงก็หายไป
น่าจะตกใจข้างหน้าอยู่
การระวังอย่าเพิ่งนั่นนะตอนนี้
ตาเต้ ครบให้ผมนะ เล็งรอไป น่าจะสองคนไม่ต่ำกว่าสองคน
หายอ่ะ ไปไหนของมันวะ หายหาย คิดว่ายังไง จะไปไหนกันดีเรา
ขอฟังเสียงกัน รอยเท้าเต็มเลยเนี่ย
เออมันปาระเบิดฟันข้างหลัง
ข้างหลังไหน
ไอ้ตรงศพในพุ่มอ่ะ
อ๋อโอเค ผมกำลังย่องขึ้นไป
มีคนมีคนมีคน
ตรงไหนตรงไหน
มีฝั่งฝั่งผมฝั่งผมมันวิ่งไปอยู่
ฮะ
มันวิ่งไปนู่นอยู่มันวิ่งข้ามอยู่มันวิ่งข้ามอยู่
ข้ามไปไหน
ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง
ข้ามฝั่งไปทางซ้ายเหรอ ไปฝั่งไหนฝั่งฝั่งตึกยาหรือฝั่งไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตาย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  scav scav ไม่มันอยู่ฝั่งฝั่งที่ผมอยู่เนี่ยแหละมันวิ่งข้ามไปหาตะกันเนี่ย scav play เหรอวะ มันวิ่งแล้วมันไปหมอบตรงหินน่ะ ถ้าหมอบนี่ scav play แน่ๆใช่ไหม
ต้องกระโดดอีก คุณเต้เต้วิ่งมาเลย
มันอยู่มันยิงกันอยู่หน้ารถถังอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ่ะตะกันยิงเหรอ
ใช่ใช่
โอเคผมกำลังไปช็อต
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยดำทั้งตัวเลยเต้เต้ซ้อนหน่อย
โอ้ยกำลังไปวิ่งมาก่อน
โอ้ยผมตาย
อ่ะตายใช่ไหม
สองตัวนะใช่ เหลือสองตัวผมยิงตายไปตัวนึง